วันนี้เราทำถาเติบแล้วกับเพื่อนๆเนี่ยตอนนี้น้ำมันเยิ้มเลย เนี่ยเพื่อนๆดูน้ำมันเยิ้มแล้วก็เราก็ขอไปเลยเพื่อนๆเนี่ยก็คือทำหมูกรอบเพื่อนๆวันนี้แล้ว วันนี้ถาเติบ น้ำมันเยิ้มน้ำมันเริ่มออกมาแล้วกับเพื่อนๆเนี่ยเลยกลางๆพอมันออกเสร็จเราก็กรอบไปเลยเพื่อนๆอย่าไปสนใจเลยมันกรอบไปเลย พอกรอบซึ่งพอมันไม่ถูปั๊บนี่เราก็สามารถที่ว่า แปลได้เลยแปลเอาหลังขึ้นบน เนี่ยเปิดเลย ไม่ต้องกลัวแล้วไม่เสียราคาเดียวเลยได้ทุกตาเลยเลยถ้าว่าเราก็จะทำ แต่ถ้าเราใช้มู่เราไม่กวนไม่ได้นี่มันจะถูมันจะติดคาถาแล้วมันถู เพราะฉะนั้นนี่ก็จะขอไปเลย เนี่ยขอไปแบบนี้อย่าไปสนใจได้เพื่อนนะไปเลยทีเดียว